เป็นไงมั่ง
งอมนิดหน่อยครับ
เฟอร์รารี่
งอมทำไม ก็บอกแล้วว่าจะ
โอ้โหไปบูทนมบูท
ไม่ต้องไปเล่นอะไรขนาดนั้นไง เข้าใจเข้าใจแต่ว่ามันแบบมันมันงอมใช่ไหม
ลองได้ทุกคันแล้วเหรอ
เพราะว่าแบบพาน้องในแก๊งงอมนะครับ
รูปแบบของการประมูลสิทธิ์ ประมูลสิทธิ์หมายความว่าท่านประมูลสิทธิ์ชนะท่านสามารถเลือกได้เลยว่าท่านต้องการคันไหน
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่น้องๆนี่ไม่เกี่ยว
อันนี้พอพอจะเข้าใจรูปแบบใช่ไหมครับ
แต่
แล้วก็
ก็แพงอะดิ
จากจุดตรงนี้มีประมูลเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ด้วยที่เป็นเบอร์เลขเลขเลขอันเดียวอะครับ แต่ว่าเรื่องของแฟชั่น ต้องน่าจะต้องเป็นประมูลรอบหน้าเพราะประมูลเราจะมาบ่อยๆแบบเพื่อให้แก๊งใหม่ ๆ ได้เข้าถึงตลอดตลอดเพราะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรถกับเบอร์โทรก่อนนะครับ รูปแบบคือรูปแบบของการประมูลสิทธิ์ทั้งคู่เลย ตรงนี้เดี๋ยวระหว่างรอมันก็ว่าเดี๋ยวรบกวนอ่างั้นผมแนะนำรถให้ก่อนคร่าวๆแล้วกันเผื่อพวกท่านจะได้ดูไปพร้อมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญตามมาได้เลยครับ ตามได้เลยครับคันคันแรกเลยมาคันแรก เชิญฮะเชิญฮะ
เจอสาธุไม่มีแฟชั่นหรอ
ไม่มีตังค์ประมูลยิงดูตรงนี้ดีกว่าผม
แฟชั่นต้องเป็นรอบหน้าต้องเป็นรอบหน้าเรายังหาว้าวๆขนาดเอามาประมูลยังไม่ได้จริงๆอ่ะอ่ะมีเบอร์ครับมีเบอร์ อ่ะเริ่มที่คันนี้ก่อนคันนี้เราคันนี้เป็น Bugatti Bugatti Divo นะครับ จริงๆโหเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมสาวอ่ะอยาก
ทรงแม่งเหมือนหนักๆจังวะไอ้เหี้ย
อนุญาตให้สตาร์ทฟังเสียงได้นะ
มันแรงนะพี่คัน
ตอนเชิญสตาร์ทให้เพื่อนๆฟังก็ได้ครับอ่ะสตาร์ทฟังเสียงนะเดี๋ยวผัดผัดกันผัดผัดกันอ่ะผัดกัน
ครับครับผม
พี่เปา
ยังต้องได้แล้วล่ะคันเนี้ย
คันนี้จริงๆถ้าเผื่ออ่า
ไอ้นะไอ้นะ
ถ้าเผื่อทุกท่านรู้คันนี้จริง ๆ แล้ว ตัวมูลค่าของมันอันนี้ไม่
เบอร์ประมูลนี่มันแพงไหม
ไม่รู้เลยว่ะพี่ไม่ได้ใช้อะ
ห้าร้อยหกสิบล้าน
ใช่ใช่
แค่สี่สิบคันในโลกนะฮะสำหรับเจ้า
คนเท้าเยอะคนเท้าเยอะคนเท้าเยอะ
คันนี้นะ อันนี้เสียงก็น่าจะได้ฟังผสมมาคันที่สองเลยไปเร็วเลยคันที่สองเลยครับ
พี่พี่ผมว่าโมเดลไม่ได้หนักขนาด
คันที่สองตัวนี้เป็นฮุนไดเอลันต้า
ยังไม่ปิดอีกเหรอเกม toxic กระดูก
น่าจะเป็นรถนั่ง
ไอ้เหี้ยมันยังเบียวอนิเมะอยู่เลยคุย
ในงานและนั่งสี่พวกท่านรู้กันอยู่แล้วล่ะคุณสมบัติของมัน คันนี้ไม่ไม่ใช่ไฟฟ้าครับไม่ใช่ไฟฟ้า แต่คันนี้ซ่อนศพหรือเปล่าอันนี้จะอนุญาตให้ test นะคือจะทดลองแทงกัน test ไหมเออได้ได้ครับได้ครับมีใครจะลองสตาร์ทดูครับเชิญนะเชิญฮะฟังเสียงดูได้ครับ แต่ถ้าท่านสังเกตดูในงานจะมีรถนั่งสี่ไม่กี่คัน ลองสตาร์ทดูได้นะครับสำหรับสำหรับคุณใดคุณใด อาจจะต้องคลิกขวาหรือต้องห่อปะอ่ะเสร็จอย่างเงี้ยไหม
พี่เปาไม่ไปดูอ่ะพี่
อ่าตัวนี้ก็คือเป็น
อ๋ออ๋ออะไรนะ
อาร์ เอ็น
ไม่ไปดูอ่ะพี่
อ่านี่เป็นรถสี่ในงานและกันคันแรกในงาน ผมไม่แน่ใจน่าจะคันนี้
ไม่ได้ดูอ่ะไม่ได้ดู
อ่าคันนี้เป็น Hennessy Venom เอฟ ห้า
ตรงนี้ผมยังได้ยินเลย
ลองสตาร์ทดูก็ได้ครับ ลองสตาร์ทดูก็ได้ครับคันนี้ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เอ้ย
ชื่อชื่อยี่ห้อ
อ่ามามามาที่คันต่อไปเลยครับผม
ต่อไปจะจีนแน่พี่
เป็น Lotus จี ที สี่ร้อยสามสิบ ครับ
ผลิต
ลองอันนี้ก็คุณสมบัติผมว่าคล้ายๆกันกับคันนั้น ลองลองสตาร์ทดูไหมฮะลองสตาร์ทดูไหม
พี่เอสดีลองแก๊งอื่นเขาไปคิดจะลองมั้งไงวะ
เออแก๊งอื่นลองขึ้นได้นะครับ ลองอะไรได้ได้หมดเลยไม่ต้องเกรงใจนะไม่ต้องเกรงใจได้หมดเลยได้หมดเลย มีมี อ่าเท่ากับสองคันนี้ก็ไม่ไฟฟ้าครับไม่ใช่ไฟฟ้าครับ เป็นรถน้ำมันหมดเลย ไอ้เรื่องท่ออาจจะต้องลงเป็นเสียงลงเป็น mod อะไรกันเองหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะลองเช็คดูอีกทีหนึ่งคันนี้อ่ะมาถึง Aston Martin
เอาไปดูแล้วก่อน
อันนี้น่าน่ารู้อยู่แล้วล่ะนั่งสี่แหละคันเนี้ยนั่งสี่แน่นอน เพราะฉะนั้นคันนี้เป็น เอส ยู วี เป็น Super เอส ยู วี เป็น
จะกินศพป่ะพี่
Super เอส ยู วี ของ Aston Martin ในน่าจะ
เดี๋ยวเลย
เป็นคันเดียวของ Aston Martin มั้งที่เป็น เอส ยู วี ลองลองสตาร์ทได้ดูครับอันนี้นั่งสี่ซ่อนศพแน่นอนแหละ
อเล็กอเล็ก
ใครลองลองได้นะฮะลองได้นะฮะ
พี่เปาเลยครับ
อ้าวตั้มตั้มตั้มสวัสดีครับน้อง
มาครับผมมาคันต่อไป
เป็นไงบ้าง
ครับ
คันนี้เป็น
งอมนิดหน่อยครับ
เฟอร์รารี่
งอมทำไม
เอฟ สี่สามศูนย์ครับผมแล้วคันนี้ก็การันตีอยู่แล้ว
คาด คาดหวังแล้วครับ คาดหวังเยอะแพ้ครับ
ครับ
ไอไอ ตัวเดียวหรือว่าเลข
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรหรอก
เฟอร์รี่อันนี้แก๊งอื่นลองสตาร์ทลอง
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเลยครับ
ขยับ อะไรได้หมดเลยนะครับ
ผมเผลอคาดไปแล้วครับพี่เปา
มันครับมันจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยฉันชอบไหมอะไรเงี้ย
ก็บอกแล้วว่าจะ
โอ้โหไปบูทนมบูท
ต้องไปเล่นในขนาดนั้นไง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
สนุกสนุกไง
ครับพี่
ทำไมอะมันมันเกินกินชีวิตไปแล้วเหรอ
หมายถึงอะไรครับพี่ไม่ไม่เกินครับผมยังนี่อยู่ยังรู้เรื่องอยู่ครับ
เข้าใจเข้าใจแต่ว่ามันแบบมันมันงอมใช่ไหม
ลองได้ทุกคันแล้วเหรอ
เพราะว่าแบบพาน้องในแก๊งงอมได้ครับ แพ้เยอะครับ
พี่
แพ้แพ้แพ้หมด
โอ้ยเริ่มใหม่ได้ ใจเย็น
พุ่งเลยพี่มันมันมีคนลองอ่ะ
อืม
ปกติกูร้องอยู่โคตรแรงไอ้
แรงจัดพี่ปกติคันแรก
รบกวนไม่ขับเล่นนะคะ
ผมยังต้องหาขายสล็อตอยู่เลยนะพี่
เฮ้ย
พวกพวกไอ้ภูมิมันจะมันจะมันจะไม่อยู่ผมนะ ผมต้องเหมือนทำใหม่ตอนเนี้ยครับ
น้องน้องน้องนี่แหละบอกว่า
เออรบกวนอย่าขับเล่นนะคะ
พูดยากเลยเฮีย
ตัวเดียวจะเป็นเลขตัวเดียวหลายๆตัว
ลองนั่งลองนั่งได้ครับลองนั่งได้
อย่าไปอย่าไปเครียดอะไรขนาดนั้น
พี่เปาตะจุกไปไหนอะพี่เปา
ตะจุกตะจุกรับงานครับเดี๋ยวมาครับ
มีงานด้วยเหรอ
ใช่ใช่งาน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 นอกพาร์ทไทม์พาร์ทไทม์พาร์ทไทม์
สะสมได้พีเซ็กนะ
ลงลงนะครับ ได้ครับ
แล้วพี่เปามีแผนยังไงต่อบ้างอะครับ
หืมแฟนพี่เหรอคืออะไรครับ
หมายถึงว่าแก๊งอะครับ
ก็ไม่มีอะไรนะ ก็เล่นให้มันสนุกสนุกเฉยๆครับ
ชิวๆใช่ไหมครับพี่
เออ ปล่อยวางได้แล้วจะไปยึดติดอะไรนักหนาเรา
ไม่ผมก็ปล่อยวางครับพี่เปา
อ่าฮะ นี่ฟังเสียงรู้เลยว่าเครียดจริงนะเนี่ย
ไม่ไม่พี่ผมไม่ไม่เครียดพี่ผมก็เหมือนปกตินั่นแหละครับ เสียงผมเป็นงี้ครับ พี่แต่เสียงผมมันออกขนาดนั้นเลยเหรอครับ อาการนะผมไปคุยกับโปโลไปคุยกับใครเขาก็บอกเสียงผมงอมผมปกติครับพี่
อืมไม่ปกติหรอก อืม ไม่ปกติไม่ปกติเสียงมันแปลกๆเราลดยังไงวะ
แต่เพราะไม่ไม่สบายครับพี่เปา
ไม่ใช่หรอกครับ รู้ครับ เรารู้จักกันมาหลายปีแล้วครับตั้ม
ครับพี่เปา
ครับผม ก็บอกแล้วว่าอย่าไปเครียด
ผมเมื่อกี้ผมนึกว่าพี่จะบอกว่าก็บอกแล้วอย่าไปซ่า
ไม่หรอกคนเรามันเล่น มันส่งเป็นซ่ามันอะไรอย่างงี้มันไม่เกี่ยวหรอกมันมันก็แค่นั้นแหละมันแค่เป็นช่วงเวลาที่มันต้องผ่านให้ไปให้ได้อย่างพวกพี่ก็โดนต้องกี่ปีพี่ยังผ่านยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยครับ
ครับพี่เปา
อืม เราแค่
มี
อืม
นี่กันได้แล้วใช่ไหมครับ แบบมีขึ้นมีลง
มันมีขึ้นมีลงอยู่แล้ว แต่แค่มีลงลงตอนลงก็ทรมานหน่อย ก็ต้องยอมรับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่แค่นั้นแหละครับ
ที่กูเล็ง
ครับพี่ชาย
คลัง item คืออะไรวะ
นี่แหละที่กูเล็ง เพราะเพราะ
เลยครับพี่ชาย
เอาง่ายๆมึงสบตากูแค่นั้นเองคันนี้แหละ
คือเฮียอะไรไปกูไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยวะ
สอง
จักอะไรเฮียอะไรนักหนากูโง่งงว่ะ
นี่ว่าเรารักพ่อเลยวะ
นั่งสี่นะคันนี้นั่งสี่นะ
อ๋อคลัง item ก็กดรับให้หมดใช่ป่ะกดรับให้หมด
พี่เปาเล็งคันไหนไว้ครับ
พวกพี่ไม่ได้เล็งขนาดเลยอะพี่ไม่เล็งเลยพวกให้พวกตอนเขาจัดการครับ ใช่ พี่ไม่เล็งเลย
โอเคครับพี่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยิงนะไม่งอมอย่างนั้นไปทำอะไรงอมอะไรงอมขนาดนั้นนะโอ้ไปเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ ความสดใสไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่ได้งอมครับพี่ไม่ได้งอมครับ ผมพูดปกติ
ความสดใสหายไปไหนอ่ะทำไมอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะ พวกพี่ก็พวกพี่เองไม่ได้
มี มีครับพี่ผมสดใสผมสดใสอยู่ครับพี่เปา
เออ
ผมแค่ไม่ไม่ได้พูดเยอะเฉยๆครับ มีครับมีผมปกติจริง ๆ ครับพี่เปาพี่เปาแล้วพี่เปาพอจะมีอันนี้ให้ผมสักจานหนึ่งไหมครับ ข้าวครับ
ได้เอาไปสิเรียกอะไรครับ
ผมเลขหนึ่งเก้าสี่สี่ครับพี่เปา
หนึ่งหนึ่งเลยนะครับหนึ่งหนึ่งเลยนะครับ
อ๋อเลข
หนึ่งเก้าสี่สี่ครับสี่สี่
ครับ
ขอบคุณครับพี่เปา
ครับ
ข้าวจากผู้ใหญ่แล้ว
พีเซ็กรถรถเฮียอะไรพีเซ็กวะยอดครบได้พีเซ็กเหรอรถกูได้รถอะไรกูได้ซูเปอร์แล้วก็แสนหนึ่งได้อะไรนะแสนหนึ่งยอดสะสมได้อะไรนะ พี ซี เอ็กซ์ อ๋อไม่ใช่ part box part box คืออะไรอะ set set car part คืออะไรวะ set car part นั่นเฮีย set car part มึงอย่าบอกได้รถคันหนึ่งเลยนะเฮ้ยครบหมดเลยเหรอ box skin บันนี่ซูเปอร์เฮ้ยอ๋อรถคันหนึ่งอ๋อแล้วทำไมต้องไปคิดอะไรขนาดนั้นล่ะครับ
ครับพี่เปาไม่ไม่
เลิกเลิกคิดได้แล้วเลิกคิดได้แล้วเลิกคิดได้แล้ว
ได้ครับพี่
ออกินข้าวอะไรไปเล่นเกม enjoy joy ๆไป แต่เข้าใจนะว่าต้องเป็นเป็นหัวแก๊งอ่ะใช่ไหมล่ะเป็นแบบหัวแก๊งมันต้องรับทุกอย่างปะ
ก็ก็น้องในแก๊งด้วยครับทั้งหมดแหละครับพี่
อืมอย่าไปคง อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าซีเรียสอย่าไปคง อย่าไปเครียด อย่าไปสนอ๋อ มันได้รถคันหนึ่งเลยนี่หว่า
ฮัลโหลพี่มีมีกาแฟไหมครับพี่ชาย
กาแฟดีเลย
เลขอะไรครับข้าวมันจะเพิ่มปะ
สามสามพี่
มีชีมีชีโต๊ดด้วยเฮียมีมีรถชีโต๊ดด้วยคันนี้โคตรแรงเลย
ชีโต๊ะอะไรของมันวะ
กาชามาแล้วนะ
พี่
เนี่ยรถชีโต๊ดเนี่ยคันเนี้ย
จะดูคติดูดูดูคติพี่พี่พี่ก๊อตลองอ่ะโคตรแรงอ่ะพุ่งจัดเลยอะ
ผมอะ
ไม่มีครับ
สับสับสนไอ้สับสับสนไอ้ไอ้กล่องนี้อยู่อะ
นี่วงล้อพี่ซูเปอร์คันนี้เนี่ยเนี่ยพี่
ไม่มีเลยจ๋าว่าไงพี่ตั้ม
สับสนไอ้กล่องไอ้กล่องยอดสุดท้ายอะ
อะไรวะ
ทำไม
ได้อะไรมา
เนี่ยเราไปดูดิเนี่ยรถพวกรถยอดมาน่ะ
อ้าวแล้วเขาเรียกแล้วเขาก็ไม่คุยเฮ้ยมีตรงนู้นด้วย
ไม่มีเลย
ใครจะประมูลประมูลก็ประมูลไปวะวางกูก่อนแล้วกัน
มันยอดกี่บาท เมื่อพีเซ็กยอดกี่บาทครับ พี ซี เอ็กซ์ ยอดสองห้าครับผม อ่ายอดแสนคันไหนวะเมื่อ คือทำไมไปมุงมอไซค์กันเขามีรถหรูจอดกันเต็มเลยไปยืนมุงมอไซค์ ได้ค่ะอะไรนะครับเมื่อ ไอแคนอ๋อ ไลแคนครับไลแคน
งง
คันสีแดงใช่ไหมเมื่อ สีแดงเนี่ยแหละครับสีแดง ครับผม กาดสามตำรวจจับครับ นอนนอนไม่ได้ครับวันนี้ มางั้นเริ่มเลยดีกว่าครับวันนี้เราให้ชมมาพอหอมปากหอมคอเชิญฮะเชิญฮะ
เอาละเอาละเอาละ
มามามาครับเชิญครับเชิญครับทีนี้ วันนี้ผมมีพิธีกรตัวจี๊ดตัวร้ายของเรานั่นเองฮะ ก็คือ มักกะเหว่านั่นเองครับมักกะเหว่าเหล่าซื้อเชิญครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับพอดีผมแคสไม่หยุดเลยนะฮะขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมที่ทำให้ต้องรอนานมานับชั่วโมงเลยนะครับ
วันนี้เรามาในธีมของอะไรครับมักกะเหว่าวันนี้เรา
เรามากันในรูปแบบวัยหนุ่มอ่าสองห้าสี่เก้าครับผม
ยังไม่เปิดครับ
สี่สี่ครับสี่สี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับด้วยนะครับนะอ่ะพูดถึงกันหน่อยครับวันนี้ครับเรามากันอยู่ในงานประมูลรถเนาะก็เชื่อว่าหลายๆแก๊งนะครับผมที่เป็นหน้าใหม่นะครับผมอาจจะต้องบอกเลยว่าเป็นรอบที่หนึ่งได้ไหมพี่รอบแรก
รอบแรกรอบแรกเลย แต่บางคนเขาเขาเป็นคนเหนือเขาอยากฟังแบบเหนือภาษาเหนือนี้ได้ไหม
ภาษาเหนืออีกแล้ว
สวัสดีครับอะไร
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็นการประมูลรถของ STAR TOWN นะครับผมเป็นการประมูลซีซั่นครั้งที่หนึ่งนะครับได้ก็วันนี้ถ้าตื่นเต้นจะได้ก็จะได้มาประมูลกันได้นะครับผมมันๆเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเป็นภาษากลางเนาะ
โอเคครับ
ครับแต่ว่าวันนี้ครับเราอยู่การประมูลของ STAR TOWN ครั้งที่หนึ่งนะครับผมตั้งแต่ที่เคยมีมานะครับเนาะใน นะครับก็มีมากหน้าหลายตานะครับผมที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมในการประมูลนะครับแต่ ก็มีอีกหลายๆแก๊ง